นะเริ่มเลย Honda Jazz ราคาไม่ถึงแสนครับ มาเลยนะ นี่ครับ Honda Jazz คันนี้นะ มาใหม่จอดใหม่ครับ ป้ายสกลรถบ้านมือเดียว ผู้หญิงขับ ไม่ไม่ถึงสองแสนนะย้ำนะ คันนี้ไม่ถึงแสนขายเพียงแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท มา มาดูกันหน่อยครับ นี่ครับคันนี้นะสปอยเลอร์ครับ รถคันนี้เดิมนะ ไม่เคยเก็บสีนะครับ ไม่ค่อยเก็บสีเลยล้อแม็กแม็กแท้นะยางเพิ่งเปลี่ยนต้นปีนะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนต้นปีนะคันนี้ สภาพบอกเลยว่ากันศาสตร์ไม่มี เดี๋ยวให้ติดเอาแล้วกันนะครับ กันศาสตร์ไม่มี เอาไฟตาดูไฟตากันหน่อยครับ นี่คือไฟตาแท้นะครับ ถ้าใสๆไม่แท้ ถ้าเป็นมองๆนี่คือแท้ อ่า แท้แน่นอนคันนี้นะ ป้ายทะเบียนถือว่าป้าย lucky number นะ ใครขับคันนี้ต้องบอกว่าสุดยอดจริง คันนี้เป็น Honda Jazz รถปี สองพันสิบ นะครับ ออกห้างป้ายแดงก็ประมาณ เจ็ดแสน วันนี้ขายเพียงแค่ เงินสดตัดโตนะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟิล์มมืดตึ๊บ เพราะว่าผู้ชายรถเยอะนะครับ คันนี้เป็นรถขนขนผู้ชายนะครับวันนี้ สนใจคันนี้นะติดต่อได้เบอร์เบอร์น้องปอนชื่อเบอร์อะไรนะครับ นะครับจัดเลยคันนี้พิเศษครับ ขายแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สวัสดีครับ